สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ สถานีสปอยวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับหนังญี่ปุ่นที่มีชื่อเรื่องว่า You Shine in the Moonlight ปี สองพันสิบเก้า เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยหนังเรื่องนี้นะคะ เริ่มต้นที่ทาคุยะโอคาดะนักเรียนชายมปลายผู้เงียบขรึม ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกเขาว่าพระเอกนะคะ เขานั้นเป็นคนสุดท้ายของห้องที่ยังไม่ได้เขียนอวยพร ส่งกำลังใจถึงมามิสึวาตาราเสะหญิงสาวเพื่อนร่วมห้องที่ป่วยเป็นโรคประหลาดจนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ ซึ่งหนุ่มหล่อของห้องอย่างอากิระ เพื่อนผู้ชายที่ดูเหมือนจะสนิทกับพระเอกมากที่สุด ได้เอาการ์ดนี้มาให้กับพระเอกเขียน พร้อมกับบอกแต่ที่จริงคือการบังคับ ให้เขานำการ์ดนี้ไปส่งถึงมือให้กับมามิสึด้วยตัวเอง พอเขาไปถึงที่โรงพยาบาลก็ได้เจอกับเพื่อนสาวสวย ที่เธอนั้นดูไม่เหมือนคนป่วย มามิสึแปลกใจที่มีเพื่อนมาเยี่ยม จากนั้นเธอก็แนะนำตัวเอง พระเอกยื่นการ์ดให้กับมามิสึเธออ่านข้อความของเขา ถ้าหายไวๆก็คงจะดีนะ เธอบอกข้อความนี้มันดูเย็นชาเกินไปไหม หรือว่าไม่เต็มใจมาเยี่ยม โดนครูบังคับมาหรอ พระเอกตอบปฏิเสธด้วยหน้านิ่งๆ ว่าเขาน่ะเต็มใจมา มามิสึยิ้ม ได้ยินแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย ขณะที่เงียบไป พระเอกก็ได้เหลือบไปเห็นสโนว์โกฟของมามิสึเธอหยิบมันขึ้นมาดูด้วยใบหน้าที่มีความสุข เธอได้เจ้านี่มาจากพ่อน่ะ แต่ว่าอดเจอกันแล้ว มามิสึเงยหน้าขึ้นมา เห็นใบหน้าที่เฉยเมยของพระเอก นี่เธอคงจะพูดเรื่องน่าเบื่อสินะ พระเอกตอบไม่นี่สนุกดี เธอยิ้มก่อนจะชมพระเอกว่าเขาน่ะใจดีจังเลย สักพักพยาบาลก็เข้ามาเพื่อวัดความดัน พระเอกจึงใช้โอกาสนี้ขอตัวกลับก่อน แต่มามิสึทำท่าไม่อยากให้เขากลับ เธอถามเขาว่าพรุ่งนี้เขาจะมาไหม เธอรีบเขียนอะไรสักอย่างใส่กระดาษก่อนจะยื่นให้เขา เอาละค่ะมาจนถึงตอนนี้เพื่อนๆก็คงเดาได้แล้วว่ามามิสึก็คือนางเอกของเรื่อง วันต่อมาที่โรงเรียน อากิระมาถามพระเอกว่าเธอน่ารักใช่ไหม พระเอกตอบหมายถึงว่าตาราเซนะหรอ อากิระแซวนี่ยังเรียกนามสกุลนางเอกอยู่หรอ พระเอกถามรู้จักกันหรอ อากิระตอบใช่เมื่อก่อนรู้จักกัน แล้วนางเอกอาการเป็นยังไงบ้าง พระเอกตอบก็ดูสบายดีนะ หลังเลิกเรียน พระเอกก็ซื้อหมากฝรั่งตามคำขอของนางเอก และพอเขาเข้าไปในห้องกลับไม่เจอใคร เขาจึงหยิบสโนว์โกฟของนางเอกขึ้นมาดู แต่จู่ๆเธอก็โผล่มาจากข้างหลังทำให้เขาตกใจ เผลอปล่อยสโนว์โกฟตกลงบนพื้น นางเอกอึ้งไปแป๊บหนึ่งก่อนเธอจะถามพระเอกว่าบาดเจ็บอะไรไหม เธอพูดปลอบใจตัวเอง ในขณะที่พระเอกทำหน้านิ่งๆ มันก็ช่วยไม่ได้ ทุกอย่างมีวันแตกสลาย ถ้าไม่ยึดติดอะไร ตายไปก็ไม่มีห่วง รู้ไหมเธอน่ะไม่หวังอะไรกับชีวิตแล้ว เธอยิ้มให้กับเขา เมื่อก่อนหน้านี้พวกเขาบอกเธอว่าเธอจะอยู่ต่อได้อีกแค่ปีเดียว เป็นหนึ่งปีที่ธรรมดา แถมยังแข็งแรงอยู่ จะถึงคราวตายเมื่อไหร่กันนะ และคำพูดของนางเอกทำให้พระเอกนึกถึงพี่สาวของเขาที่จากไป ซึ่งเธอเคยพูดกับเขาว่าไม่รู้ว่าเธอจะตายตอนไหน และสักพักพระเอกก็รีบยื่นหมากฝรั่งให้กับเธอ เธอแซวนี่คือคำขอโทษที่เขาคิดมาเผื่อแล้วใช่ไหม พระเอกตอบเรื่อง snow golf น่ะเดี๋ยวเขาจะหาทางทำอะไรสักอย่างกับมันดูและเธออยากจะให้เขาทำอะไรเพื่อเป็นการไถ่โทษล่ะนางเอกถามอย่างตื่นเต้นทุกอย่างเลยเหรอพระเอกเริ่มเลิ่กลั่กเขาตอบแบบ safe safe ว่าถ้าเขาทำได้นะนะนางเอกจึงได้โชว์สมุดจดสิ่งที่เธออยากทำเพราะว่าเธอออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ก็เลยจะให้เขาเป็นตัวแทนไปลองทำในสิ่งที่เธออยากทำแล้วก็มาเล่าให้เธอฟังนี่คือการไถ่โทษพระเอกลุกขึ้นแล้วอยากจะให้เขาทำอะไรล่ะนางเอกยิ้มจากนั้นภาพก็ตัดไปที่สวนสนุกพระเอกสวมไม้คาดผมรูปโบมุ้งมิ้งพร้อมกับขึ้นรถไฟเหาะโดยมีผู้ชายหุ่นหมีคนหนึ่งนั่งข้างๆของเขาแถมยังใส่ไม้คาดผมเหมือนกันอีกระหว่างที่นั่งบนรถไฟเหาะชายคนนั้นก็คอยเกาะไหล่พระเอกอย่างกลัวๆตลอดเวลาพระเอกที่กลับมาเล่าให้นางเอกฟังเธอก็หัวเราะใหญ่เลยกับรูปภาพที่เขาถ่ายมาให้และไม่แค่นั้นตอนที่ไปกินพาเฟ่รักแรกยังได้บังเอิญเจอกับชายคนนั้นอีกแถมยังสั่งเมนูเดียวกันอีกต่างหากทำเอาคนในร้านค่ะแซวกันใหญ่เลยว่าเหมาะสมกันดีนางเอกหัวเราะชอบใจเขาน่ะเล่าเรื่องสนุกดีนะนางเอกทำหน้าคิดจะให้ทำเรื่องอะไรต่อไปดีนะพระเอกถามการที่เธอให้คนอื่นทำแทนมันยังไงกันเธอตอบก็ออกไปทำแทนไม่ได้นี่เดี๋ยวอาการจะแย่เอาพระเอกพูดก็ยังเห็นแข็งแรงดีนี่ซึ่งนางเอกก็ไม่ได้ตอบเธอหันไปสนใจทีวีในตอนนี้กำลังโฆษณาโทรศัพท์รุ่นใหม่อยู่ถ้าหากจะซื้อรุ่นนี้แล้วก็จะต้องไปต่อคิวตั้งแต่หัวค่ำเลยล่ะแล้วก็แน่นอนอีกค่ะพระเอกจะต้องไปต่อซื้อคิวให้กับเธอแน่นอนก่อนที่เขาจะออกจากบ้านแต่หัวค่ำแม่ได้ถามพระเอกว่าเขาจะไปไหนพระเอกตอบจะออกไปข้างนอกแป๊บนึงแม่พูดพี่สาวของเขาก็พูดแบบนี้พระเอกบอกพี่น่ะโดนรถชนเสียไปแล้วนะแม่ดุอย่าพูดแบบนี้สิดูเหมือนว่าแม่ของพระเอกค่ะจะยัง move on เรื่องที่พี่สาวของเขาเสียไปไม่ได้และระหว่างที่กำลังต่อคิวซื้อโทรศัพท์อยู่นั้นพระเอกได้นึกย้อนกลับไปในวันที่พี่สาวของเขาเสียก่อนที่เธอจะออกจากบ้านพี่สาวได้พูดประโยคที่ทำให้ฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้เธอน่ะเมื่อไหร่จะตายกันหรอและพอพี่สาวออกจากบ้านไปพระเอกก็ได้เปิดหนังสือของพี่ดูในนั้นมีรูปของพี่สาวและแฟนที่เสียไปซึ่งประโยคในหนังสือเขียนว่าถ้าคนรักจากไปก็ต้องฆ่าตัวตายตามแต่เอาเข้าจริงๆลึกๆในใจทั้งแม่แล้วก็พระเอกยังคงมีคำถามในหัวว่าจริงๆแล้วพี่นั้นตายเพราะอุบัติเหตุหรือว่าการฆ่าตัวตายเพราะทนอยู่กับความเจ็บปวดกับการที่คนรักจากไปไม่ไหววันต่อมานางเอกได้รับโทรศัพท์สมใจอยากต่อไปนี้เธอจะติดต่อกับพระเอกได้ง่ายๆแล้วและข้อความแรกที่เธอส่งหาพระเอกระหว่างที่เขานั่งรถกลับบ้านก็คือขอบคุณนะและต่อไปเรื่องที่อยากจะขอก็คือเธออยากเจอพ่อและอยากรู้เหตุผลที่พ่อเลิกกับแม่พระเอกจึงไปหาพ่อที่บ้านและถามเหตุผลว่าทำไมถึงหย่ากันพ่อตอบก็แม่ของนางเอกหมดรักเขาแล้วก็ถีบผัวส่งพระเอกตอบแบบนี้นางเอกไม่เชื่อแน่ๆเลยทำไมถึงไม่ไปเจอล่ะทั้งๆที่นางเอกป่วยขนาดนั้นและพอพระเอกถามไปถามมาจึงได้รู้ว่าที่ต้องหย่ากันและไปเจอนางเอกไม่ได้ก็เพราะว่าธุรกิจของพ่อนั้นล้มละลายจำเป็นจะต้องจดทะเบียนหย่าเพื่อเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้รักษานางเอกและถ้าพ่อไปเจอนางเอกแล้วเจ้าหนี้รู้จะกลายเป็นเรื่องเข้าตกเย็นพระเอกจึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับนางเอกฟังนางเอกโล่งใจที่อย่างน้อยพ่อกับแม่ก็เลิกกันไม่ใช่เพราะความรู้สึกที่ไม่ดีแต่ว่าเงินที่เอามารักษาเธอน่ะถ้าเธอหายป่วยมันก็คงจะดีแต่มันไม่หายนี่สิมีแต่เธอที่เป็นทุกข์ที่ต้องคอยเป็นห่วงทุกคนสู้ไม่เกิดมายังดีกว่าพระเอกคงปวดหัวแย่เลยเนาะที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ขอบคุณนะที่ทำตามคำขอของเธอหลายๆอย่างแต่ต่อไปไม่ต้องแล้วล่ะเธอล้มตัวลงนอนอย่างเศร้าๆด้วยความใจดีของพระเอกเขาจึงถามว่าอยากจะให้เขาทำอะไรต่อไป ใน list ยังเหลืออีกเยอะนี่นางเอกบ่นเขาน่ะใจดีจริงๆพระเอกตอบเขาก็ไม่ได้ใจดีตลอดหรอกนะต่อมาพระเอกวิดีโอคอหานางเอกเพื่อให้เธอได้เห็นขณะที่เขาช้อปปิ้งปั่นจักรยานที่ทะเลตีเบสบอลจนได้โฮมรันแล้วก็เอาตุ๊กตามาฝากเธอเวลาที่เขาไปเที่ยวนั้นก็จะมีนางเอกอยู่ในสายตลอดและทั้งคู่ก็ยังมี moment ฟังเพลงด้วยกันอีกถัดมาพระเอกได้งานพาร์ทไทม์ที่ร้านคาเฟ่ maid เขาได้เจอกับ maid สาวสวยที่ชื่อว่าริโกะด้วยความอดทนของพระเอกที่มาทำงานวันแรกแล้วก็เจองานหนักเลยแต่เขานั้นไม่คิดจะเลิกทำงานทำให้สาว maid รู้สึกประทับใจเธอขอให้เขารอเพื่อที่จะกลับบ้านกับเขาทั้งนี้พระเอกยังได้ขอถ่ายรูปริโกะในชุด maid แล้วก็เอาไปให้นางเอกดูดูเหมือนว่านางเอกจะรู้สึกหึงนิดหน่อยที่พระเอกนั้นได้ทำงานกับสาวน้อยน่ารักเธอจึงคิดว่าอยากจะเขียน list เล่นบันจี้จัมป์เพราะพระเอกจะได้ไปทำแทนเธอนางเอกวิ่งไปจะเขียนลงในสมุดพระเอกวิ่งตามมาทั้งคู่แย่งสมุดกันแต่ถึงพระเอกจะปฏิเสธยังไงเขาก็ไปเล่นแทนนางเอกอยู่ดีต่อมาในห้องเรียนกำลังประชุมกันเรื่องละครเวทีโรมิโอแอนด์จูเลียตพระเอกจึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้นางเอกฟังซึ่งเธอชอบละครเป็นทุนเดิมอยู่แล้วยิ่งพอพระเอกบอกว่าเขานั้นไม่อยากเล่นเป็นจูเลียตเท่านั้นแหละนางเอกจึงรีบอยากจะเขียนสิ่งนี้ลงใน list ว่าเธอนั้นอยากจะแสดงเป็นจูเลียตพระเอกรีบเข้ามาห้ามนางเอกวิ่งหนีจนสุดท้ายพระเอกชนเข้ากับชั้นหนังสือทำให้หนังสือหล่นทั้งสองคนเลยนั่งพิงชั้นหนังสือคนละฝั่งนางเอกถามเขาทำดีขนาดนี้อยากจะได้อะไรตอบแทนล่ะพระเอกที่บังเอิญหยิบหนังสือที่ตกมาเปิดอ่านผ่านๆเขาได้เห็นหน้าที่นางเอกพับไว้ในนั้นมีรูปรองเท้าส้นสูงสีแดงอยู่พระเอกจึงได้แกล้งตอบกลับไปว่านางเอกน่ะครับอะไรเธอตกใจหันมาดูเขาบ้าหรือไงพระเอกถามต่อแล้วน้ำหนักส่วนสูงวันเกิดล่ะแค่วันเกิดเองตอบไม่ได้หรอนางเอกบอกเธอเกิดวันที่สิบสิงหาพระเอกถามอีกแล้วไซส์รองเท้าล่ะนางเอกตอบแบบไม่คิดอะไร ยี่สิบสี่จุดห้า พระเอกแซวเท้าใหญ่อยู่เหมือนกันนะนางเอกแทบจะเขวี้ยงสมุดใส่เขานี่โดดบันจี้จัมป์จนสมองเพี้ยนไปแล้วหรอแต่ว่ายังไงก็ขอบคุณนะเธอวาดรูปดอกไม้ในหน้าข้อที่ทำไปแล้วตายตาหลับแล้วล่ะพระเอกถามถ้าเขาทำข้อสุดท้ายเสร็จแล้วจะทำยังไงต่อนางเอกเงียบไปเธอน่ะก็คิดเรื่องนี้ทุกวันเลยต่อมาพระเอกมาที่โรงพยาบาลเขาได้ถือถุงกระดาษมาหานางเอกแต่ก็ได้บังเอิญเจอกับแม่ของนางเอกก่อนแม่ได้พูดขอร้องให้พระเอกเลิกมาหานางเอกสักทีความสุขความเศร้าทำให้นางเอกเกิดความเครียดได้หากนางเอกได้อยู่ต่ออีกวันก็ยังพอรักษาได้ใช่ไหมล่ะเพราะอย่างนั้นอยากจะให้นางเอกพักผ่อนอย่างเงียบๆถัดมาพระเอกเข้ามาหานางเอกในห้องเขาวางถุงกระดาษลงบนโต๊ะที่นางเอกกำลังทาสีเล็บอยู่ตอนแรกเธอไม่ได้สนใจเท่าไหร่จนพระเอกทักว่าจะไม่เปิดดูในหรอพอนางเอกเปิดดูแล้วเธอตกใจมากๆมันคือรองเท้าสีแดงที่เธออยากได้นั่นเองแถมพอใส่แล้วยังพอดีอีกต่างหากนี่เขาหลอกถามเธอนี่นางเอกใส่รองเท้าแล้วก็เดินรอบห้องอย่างดีใจเธอบอกสำหรับรองเท้าคู่นี้น่ะมันดีมากๆพระเอกยิ้มเล็กๆดีใจที่เธอชอบนางเอกพูดถ้าอาทิตย์หน้าผลตรวจออกมาเป็นบวกแล้วก็จะออกจากโรงพยาบาลได้พระเอกรีบถามเธออยากไปไหนหรอนางเอกตอบทะเลน่ะเธออยากใส่รองเท้าคู่นี้ไปที่ทะเลแล้วก็ดูดาวด้วยกันถัดมาหน้าร้านคาเฟ่ maid ระหว่างที่พระเอกนั่งพักอยู่เขาได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับแนะนำเที่ยวโดยมีสาว maid เข้ามาชวนคุยนี่จะไปเที่ยวทะเลเหรออยากไปด้วยพระเอกบอกมีคนไปด้วยแล้วน่ะสาว maid ถามไปกับแฟนหรอพระเอกตอบเขาดูเหมือนคนมีแฟนงั้นหรอสาว maid แซวเขานี่เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะสำหรับเธอน่ะพระเอกเป็นคนที่ดีคนนึงเลยสักพักพระเอกก็ได้รับข้อความจากนางเอกว่า ผลตรวจออกมาแล้วนะอดไปทะเลเลยพระเอกจึงยัดหนังสือนำเที่ยวใส่ถังขยะก่อนที่จะกลับบ้านทำให้สาวเมดได้บังเอิญเจอหนังสือเล่มนี้ในถังขยะซึ่งพระเอกก็กลับบ้านมาอย่างผิดหวังเขาแทบจะไม่อยากกินข้าวเลยเขาบ่นกับแม่ข้าวแกงกะหรี่เนี่ยมีรสชาติแปลกๆไม่ใช่ซีฟู้ดด้วยแม่ตอบก็พี่สาวของเธอชอบเนื้อนี่ซึ่งบนโต๊ะอาหารยังมีจานอาหารของพี่สาวอยู่ด้วยพระเอกถึงกับวางช้อนด้วยความเหนื่อยๆจากนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นข่าวในทีวีว่าคืนนี้พระจันทร์จะเต็มดวงแล้วก็เข้าใกล้โลกมากที่สุดเป็นคืนแห่ง supermoon พระเอกจึงได้คิดอะไรบางอย่างออกเข้าไปหาอากิระที่บ้านเพื่อขอยืมกล้องดูดาวที่เขารู้ว่าที่บ้านของอากิระมีกล้องนี้ก็เพราะว่าพี่สาวเคยดูดาวกับพี่ชายของอากิระยังไงล่ะอากิระพูดเขาอยากจะรู้ก่อนที่พี่ชายของเขาจะเสียเขาได้ออกไปเจอกับพี่สาวของพระเอกอยากจะรู้มากๆว่าคุยอะไรกันซึ่งพระเอกก็ไม่รู้เหมือนกันอากิระบอกหลังจากพี่สาวของพระเอกรู้ว่าพี่ชายของเขานั้นป่วยเป็นโรคแสงจันทร์พี่สาวของเธอก็ไม่มาหาอีกเลยพระเอกไม่ได้ตอบอะไรเขารู้ดีว่าพี่สาวของเขานั้นรักพี่ชายของอารากิขนาดไหนจากนั้นพระเอกก็หอบกล้องดูดาวมาที่โรงพยาบาลเขาได้เจอกับพยาบาลที่ดุเขาว่าหมดเวลาเยี่ยมแล้วเขาก็รู้นี่ว่านางเอกออกไปไหนไม่ได้พระเอกสวนกลับแล้วที่ขังนางเอกไว้ในห้องเพื่อให้เธอรอความตายน่ะมันไม่โหดร้ายเกินไปหน่อยหรอพยาบาลถึงกับพูดไม่ออกจากนั้นพระเอกก็ไปหานางเอกที่ห้องเธอแปลกใจมากที่เขาเข้ามาได้เขาบอกโดนคุณพยาบาลดุมาเรียบร้อยแล้วนางเอกยิ้มก่อนที่พระเอกจะขอให้เธอหลับตาลงเขาพาเธอไปที่ดาดฟ้าพร้อมกับสวมรองเท้าคู่ใจให้กับเธอพอนางเอกลืมตาขึ้นมาเธอได้เห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงมันสวยมากๆนางเอกขอให้พระเอกพูดอะไรโรแมนติกหน่อยสว่างเต็มดวงพออีกอย่างมันเป็นสิ่งที่เธออยากทำก่อนตายพระเอกพูดอยากให้เขาบอกอยากอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือบอกรักเธอจากก้นบึ้งของหัวใจนางเอกตอบอย่าถามเธอสิพระเอกจึงพูดด้วยหน้านิ่งๆตราบใดที่มีเธออยู่ข้างๆก็ยอมตายแทนได้แต่ว่านะจะให้เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวมันก็ไม่ยุติธรรมนะนางเอกจึงไปยืนข้างๆเขาแล้วก็พูดเหมือนทั้งโลกนี้มีแค่เราสองคนเขาถามถ้าเป็นแบบนั้นจะทำยังไงเธอตอบถ้างั้นก็ต้องแต่งงานกับเขาพระเอกถามกลับใช้คำว่าต้องแต่งหรอนางเอกขอลองพูดคำขอแต่งงานได้ไหมพระเอกจึงพูดทั้งยามป่วยแล้วก็ยามมีความสุขก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กันชีวิตนี้จะยกให้กับเธอนางเอกตอบเธอก็เหมือนกันจะรักเขาตลอดไปพระเอกหันมองหน้าเธอเธอพูดล้อเล่นหน้าพระเอกบอกตลกดีนะนางเอกเห็นด้วยพวกเขาน่ะเหมือนคนบ้าเลยจากนั้นนางเอกก็วิ่งไปส่องดาวเธอถามถ้าดาวดับไปแล้วจะเป็นยังไงกันพระเอกตอบถ้าดาวดับไปแล้วก็จะกลายเป็นหลุมดำนางเอกตัดพ้อเธอไม่อยากกลายเป็นหลุมดำเลยเธอหลับตาลงเพื่อซึมซับบรรยากาศรอบๆพระเอกจึงได้ใช้โอกาสนี้บอกรักกับเธอเขาน่ารักเธอจริงๆนะนางเอกพูดครบห้านาทีแล้วล่ะและก่อนที่ทั้งคู่จะลงจากดาดฟ้าจู่ๆนางเอกก็เกิดอาการกำเริบร่างกายของเธอนั้นเรืองแสงออกมาพระเอกตกใจมากๆและนั่นทำให้นางเอกถูกหามตัวเข้ารักษาอย่างเร่งด่วนต่อมานางเอกอาการเริ่มดีขึ้นพระเอกเข้ามาเยี่ยมเธอในห้องแม่ของนางเอกได้ต่อว่าเขาไม่อยากให้เขามาที่นี่อีกแล้วเพื่อให้นางเอกได้อยู่ต่ออีกสักวันฉะนั้นไม่อยากให้พระเอกมาเจอกับเธออีกพระเอกก้มหัวขอโทษกรุณาอย่ามาที่นี่เลยนะอยู่ๆนางเอกก็พูดขึ้นว่าเธอน่ะเป็นคนมาเข้าเข้ามาเองโทษเธอดีกว่ามีอะไรก็มาลงกับเธอพยาบาลร้องห้ามทั้งสองคนน่ะอย่าทำเรื่องที่ฝืนตัวเองเลยถัดมาพอแม่และพยาบาลออกไปจากห้องนางเอกได้พูดกับพระเอกว่าถ้าบอกว่าเธอกลัวจะนอนไม่หลับจะอยู่ด้วยกันถึงเช้าไหมพระเอกจึงนั่งลงข้างๆเธอนางเอกจึงได้พูดด้วยความกังวลพรุ่งนี้เธอจะถูกเจาะเอาน้ำไขกระดูกสันหลังไปตรวจไม่ใช่เพื่อการรักษาแต่เพื่อวิจัยหาสาเหตุเธอก็คือหนูทดลองทำเพื่อมวลมนุษยชาติแต่ไม่แค่นั้นมันเพื่อการวิจัยเกี่ยวกับสารไบโอโฟตอนที่ปล่อยแสงจางๆออกมาทำให้สมดุลของร่างกายนั้นยุ่งเหยิงอย่างหนักจนกลายเป็นโรคแสงจันทร์และเธอก็มีเรื่องที่อยากจะขอให้เขาทำเธอน่ะอยากจะขอให้เขาหยุดมาที่นี่ขอบคุณสำหรับทุกอย่างต่อจากนี้ไปลืมเธอเถอะนะแล้วก็สนุกกับชีวิตเธอคิดมาตลอดเลยสำหรับเรื่องนี้มันคือคำขอสุดท้ายจากเธอเข้าใจใช่ไหมนางเอกหันหน้าหนีไปอีกทางพระเอกได้แต่ทำหน้าเศร้าๆต่อมาที่โรงเรียนกำลังหาคนแสดงละครเวทีซึ่งพระเอกก็ยกมือขอแสดงเป็นจูเลียตส่วนบทโรมิโออากิระได้ตัดสินใจยกมือรับบทนี้เพราะเขาแปลกใจที่พระเอกเสนอตัวแสดงละครเวทีหลังเลิกเรียนทั้งสองหนุ่มได้คุยกันพระเอกบอกนางเอกอยากให้เขาแสดงเป็นจูเลียตน่ะเขาทำตามคำขอของนางเอกหลายๆอย่างและเขาก็ต้องรายงานให้นางเอกรู้เล่าให้เธอฟังทุกวันจนถึงวันหยุดหน้าร้อนอากิระบอกนางเอกควรจะได้แสดงเป็นจูเลียตและเขาก็จะได้เป็นโรมิโอเพราะในตอนม.ต้นพวกเขาก็จะได้แสดงเรื่องนี้ด้วยกันแต่อยู่ๆนางเอกก็กลับป่วยเป็นโรคเดียวกับพี่ชายของเขาเขาจึงไม่สามารถมองนางเอกได้อีกนางเอกในสภาพนั้นน่ะจากนั้นพระเอกก็พาอากิระไปส่งที่โรงพยาบาลเขาให้อากิระได้คุยกับนางเอกสองคนอากิระเล่าพระเอกน่ะยอมรับบทเป็นจูเลียตเพื่อแสดงคู่กับเขาด้วยนางเอกแปลกใจนี่เขายังทำตามคำขอของเธออยู่หรอและนอกจากนี้อากิระยังเอ่ยว่าเขาน่ะเคยชอบนางเอกด้วยตัดภาพมาที่พระเอกกำลังขอร้องพ่อของนางเอกช่วยไปเจอนางเอกเธอเขาน่ะไม่สามารถทำอะไรให้กับนางเอกได้อีกต่อไปแล้วแต่สำหรับพ่อน่ะยังทำได้พระเอกเอาสโนโกฟที่เขาทำแตกออกมาให้พ่อดูขอร้องให้พ่อไปหานางเอกด้วยเธอพระเอกวางมันลงบนโต๊ะก่อนที่เขาจะเดินออกจากบ้านแต่อยู่ๆพ่อก็ได้เอ่ยถามว่าพระเอกน่ะชอบนางเอกหรอพระเอกถามกลับแล้วถ้าเขาชอบมันจะเป็นยังไงพอพระเอกจากไปพ่อของนางเอกก็เครียดมากๆหลังจากนั้นพระเอกก็มาทำงานตามปกติแต่ว่าเขานั้นทำผิดพลาดหลายอย่างแถมยังดูซึมๆสาวเมดเข้ามาคุยด้วยพระเอกน่ะกำลังมีความรักสินะแต่ว่าทำไมพวกเขาไม่ไปเที่ยวด้วยกันล่ะอย่างเช่นอควาเรียมไม่งั้นก็ไปเที่ยวทะเลพระเอกทำหน้าเศร้าๆสาวเมดก็เลยพูดแก้เขินว่าเธอล้อเล่นน่ะแต่เอาเข้าจริงๆเธอก็รู้สึกผิดหวังที่พระเอกไม่ได้สนใจเธอและตกดึกทางด้านของพยาบาลก็มักจะได้ยินเสียงร้องไห้ของนางเอกอยู่คนเดียวในห้องอย่างน่าสงสารตัดภาพมาที่วันแสดงละครเวทีพอพระเอกแต่งตัวเสร็จนางเอกก็วิดีโอคอลโทรหาเขานี่พระเอกยังคงทำตาม
ขอแค่ห้านาทีก็พอ
list ของเธอสินะพระเอกได้วางโทรศัพท์ในที่นั่งที่นางเอกจะสามารถมองเห็นเขาแสดงละครเวทีได้เธอดูเขาแสดงละครเวทีด้วยความซึ้งใจเห็นได้จากน้ำตาที่เอ่ออยู่ในดวงตาของเธอจากนั้นพระเอกก็มาหาเธอที่โรงพยาบาลแต่กลับไม่เจอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกวันต่อมาพระเอกมาโรงเรียนเขาได้เห็นนางเอกในจินตนาการว่าเธอมาโรงเรียนเธอได้นั่งโต๊ะถัดไปจากเขาเธอพูดอย่างสดใสโชคดีที่โรคนี้รักษาหายอย่างน่าอัศจรรย์หลังเลิกเรียนอยากไปไหนหรอพระเอกตอบพวกเราไปเดทกันเถอะนางเอกทำหน้าเขินคนบ้าด้วยจินตนาการของพระเอกที่เขาอยากให้มันเป็นแบบนี้ทำให้เขาได้ร้องไห้ออกมาหลังเลิกเรียนพระเอกไปนอนเศร้าอยู่ที่ริมทะเลและเขาก็ได้รับสายจากพยาบาลนางเอกน่ะอยากเจอพระเอกมากๆเลยพระเอกจึงไปที่โรงพยาบาลพยาบาลจึงได้เล่าให้พระเอกฟังว่า นางเอกร้องไห้แล้วก็พูดพร่ำขอโทษพระเอกตลอดเวลาเลยพระเอกเข้าไปหานางเอกที่ห้องเธอที่นอนอยู่อย่างไร้เรี่ยวแรงได้พูดว่าช่วงนี้เธอง่วงตลอดแล้วก็นอนเยอะมากๆช่วยเข้ามาใกล้ๆเธอหน่อยสิพระเอกนั่งลงข้างๆเธอเธอดึงเข้าไปซบอกยังได้ยินเสียงหัวใจของเธอไหมเขาตอบยังได้ยินอยู่นะนางเอกพูดมันเจ็บปวดมากๆเลยทรมานสุดๆเธอคิดนะว่าถ้าคนที่เธอรักตายหัวใจจะต้องแหลกสลายแน่ๆเลยมันยากที่จะลืมคนคนนั้นไปตลอดชีวิตเพราะงั้นถึงควรหยุดพอเธอหยุดดีกว่านะพระเอกบอกเธอน่ะหยุดพูดดีกว่าถึงแม้ว่าจะใจสลายหรือว่าทรมานยังไงเขาก็รักเธออยู่ดีเธอบอกมันลำบากนะเพราะเธอก็รักเขาเหมือนกันจากนั้นภาพก็ตัดไปที่พระเอกไปหาพ่อของนางเอกที่บ้านพ่อขอโทษที่จู่ๆก็เรียกพระเอกมาเจอพ่อได้เอาหนังสือทำสโนว์โกฟให้กับพระเอกพร้อมกับขอให้พระเอกนั้นลองพูดขอนางเอกแต่งงานกับเขาพระเอกนั่งลงแล้วก็เอ่ยขอให้นางเอกแต่งงานกับเขาเถอะนะนั่นเป็นโมเมนต์ที่คนเป็นพ่ออยากจะฟังพอระบายอารมณ์ที่อึดอัดในใจของคนเป็นพ่อออกมาโดยการร้องไห้อย่างเสียใจจากนั้นภาพก็ตัดมาที่แม่ได้ถามพระเอกว่าลูกดูแปลกไปนะแม่เคยขอร้องแล้วนะว่าอย่าฆ่าตัวตายพระเอกบอกพี่น่ะตายเพราะรถชนแม่พูดอย่างเสียใจพระเอกน่ะไม่เข้าใจความรู้สึกของการเป็นแม่คนที่เสียลูกสาวไปหรอกพระเอกตอบเขาไม่รู้ก็จริงแต่ว่าเขาน่ะเข้าใจความเสียใจนะแม่น่ะเสียใจมากๆตอนที่พี่จากไปตกดึกขณะที่พระเอกกำลังนั่งทำสโนว์โกรฟนางเอกก็ได้ส่งข้อความบอกว่าเธออยากจะเจอเขาพระเอกจึงไปหาเธอที่โรงพยาบาลนางเอกยื่นมือไปหาพระเอกเพื่อให้เขาพาเธอไปตากอากาศที่ดาดฟ้าเธอคิดมาตลอดเลยนะว่าถ้าไม่เกิดมาคงจะดีกว่าพ่อสูญเสียความหลงใหลการใช้ชีวิตเธอจึงทำ list นี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ยอมแพ้กับมันตรงๆแต่อยู่ๆก็มีคนคนหนึ่งเข้ามาหานั่นก็คือพระเอกนั่นเองเธออยากจะรู้ว่าถ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปจะเป็นยังไงเธอน่ะอยากจะมีชีวิตเธออยากจะมีชีวิตอยู่เพราะเขาเพราะอย่างนั้นช่วยรับผิดชอบด้วยโปรดมีชีวิตต่อไปแทนเธอด้วยนะพระเอกบอกเขาเองก็กลัวเหมือนกันกลัวที่จะมีชีวิตอยู่ต่อจากนี้กลัวจะไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้ยินเสียงของเธออีกบนโลกใบนี้นางเอกตอบมันก็ดีแล้วนี่อยู่บนโลกนี้ต่อโดยที่ไม่มีเธอคอยดูต่อไปว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงสังเกตฟังแล้วก็รู้สึกจากนั้นก็คอยเล่าให้เธอฟังเธอน่ะจะอยู่กับเขาตลอดไปและนี่คือคำขอสุดท้ายของเธอต้องอยู่ต่อไปนะยังไงก็เพื่อเธอได้โปรดเติมเต็มช่องว่างของเธอได้ไหมพระเอกค่อยๆเดินไปหาเธอจากนั้นก็ก้มลงมาจูบนางเอกเธอบ่นพระเอกเนี่ยใจดีตลอดเลยนะพระเอกตอบก็ไม่ได้ใจดีตลอดหรอกแล้วเขาก็ก้มไปจูบนางเอกอีกครั้งแล้วสักพักตัวของนางเอกก็เรืองแสงออกมาหลังจากนั้นตัวของเธอก็เรืองแสงไปสิบสี่วันจากนั้นก็ได้หายไปตัดภาพมาที่สวนสนุกพระเอกได้มานั่งฟังเสียงของนางเอกที่อัดไว้เธอมีเรื่องที่อยากจะขออีกเรื่องที่หนึ่งไปงานศพของเธอเพราะเขานั้นเหมือนคนที่ไม่อยากจะไปและในงานศพของนางเอกเพื่อนได้ถามพระเอกว่าเขาน่ะสนิทกับนางเอกนี่พระเอกตอบก็สนิทเพราะว่าเธอเป็นแฟนของเขาและการที่พระเอกบอกกับทุกคนว่านางเอกเป็นแฟนของเขามันคือคำขอของเธอเพราะเธอไม่อยากให้ใครสงสารสาวน้อยที่ต้องตายตอนยังเด็กว่ายังไม่ได้ใช้ชีวิตเลยข้อที่สามเธอขอให้เขามีเพื่อนเยอะๆและเธอก็มีความลับอีกอย่างหนึ่งตอนที่พระเอกออกไปทำกิจกรรมแทนเธอในตอนนั้นเหมือนกับว่าเธอกำลังเดทกับเขาอยู่เธอน่ะเหมือนกับนกที่ถูกขังอยู่ในกรงเป็นเพราะเขาทำให้เธอได้เห็นโลกที่แสนวิเศษเพราะงั้นถึงตัดสินใจ ใช้เวลากับเขาแทนที่จะรอความตาย แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน ตอนที่เขาสารภาพรักกับเธอ เธออยากจะให้เวลานั้นหยุดหมุนเลยล่ะ มันคือความรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจ คนที่ทำให้นางเอกมีความสุขนั่นก็คือเขา พอนางเอกจากไปแม่ที่เห็นพระเอกเศร้าๆ ก็เลยพาเขามาที่ทะเล พร้อมกับถือรองเท้าของนางเอกมาด้วย พระเอกฟังเสียงของนางเอกอีกครั้ง ในวันที่อาการของเธอแย่ลง พ่อกำลังจะโทรหาพระเอก ในที่สุดเธอก็ได้เจอพ่อแล้ว ขอบคุณพระเอกมากๆเลย นางเอกจับมือพ่อกับแม่ ในที่สุดเธอก็มีความสุขสักที่ แล้วพระเอกล่ะ นี่คือคำขอสุดท้ายจากเธอ โปรดมีความสุขด้วยนะ รักนะ รักมากจริง ๆ จากนั้นภาพก็เลื่อนไปที่สโนว์โกบของพระเอก เป็นตุ๊กตาชายหญิงที่แต่งงานกัน ณ งานฝังศพนางเอกแม่ของนางเอกได้ให้การ์ดที่พระเอกเคยเอามาให้เธอครั้งแรก เขาได้พลิกอ่านข้อความข้างหลังที่นางเอกเขียนว่าขอบคุณนะ ที่ทำให้เธอได้เป็นตัวเอง พระเอกยิ้มเล็ก ๆ และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนน และถ้าเพื่อนๆ ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับนางเอกที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เพื่อนๆ อยากจะทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิต อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ รออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ชีวิตคนเราน่ะมันสั้นมากๆ อยากจะทำอะไรก็ลงมือทำเลย และ ลาวี่ สเตชั่น สถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ